คู่รักคนดังประกาศยังไม่เลิกกันฝ่ายหญิงขอโทษที่ขาดสติ ก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์ตัดพ้อรัวๆเลยทีเดียวสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังต่าย สายธารสื่อถึงความรักที่เหมือนว่ากำลังมีปัญหาอยู่ ซึ่งชาวเน็ตก็ต่างส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ล่าสุดตั้มผดุงหน่องพงแฟนหนุ่มของต่าย ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปรวมโมเมนต์น่ารักๆ พร้อมแคปชั่นว่า ตามนั้นครับ ในขณะที่ต่ายเผยว่า ขออภัยด้วยนะคะที่โพสต์อะไรลงไปด้วยความที่ขาดสติบางอย่างมันมีเหตุผลที่ไปที่มาถ้าเคลียร์ตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหา ต่ายเองเป็นคนชัดเจนแมนแมนบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะพูดได้จริงๆ อยากให้มองสองมุมเอาเป็นว่าทุกเรื่องต่ายรับจะบอเองค่ะ เพราะกว่าที่จะเปิดใจรับใครเข้ามามันไม่ง่ายเลยสำหรับชีวิต ผู้หญิงตัวคนเดียว และการที่จะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนหนึ่งอยากให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นตัวต่ายเองน้อมรับทุกคำติชมเตือนได้ค่ะไม่เคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจริงๆ เป็นคนที่โกรธใครยากมากหวังว่าจากนี้ไปคงมีแต่เรื่องราวดีๆขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะต่ายรู้ว่าเวลาที่ต่ายมีความสุขคนที่รักต่าย และ FC ทุกคนก็มีความสุขไปด้วย เพราะเวลาที่ต่ายทุกต่ายไม่อยากให้คนอื่นมาทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นความสุขของทุกคนก็คือความสุขของต่ายเช่นกัน แก้ที่คนอื่นมันยาก แก้ที่ตัวเราเรากว่าขอบพระคุณที่รักกันค่ะ